มีคนหลังไมค์ถามผมกันเข้ามานะครับว่าโค้ชบอลถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีเงินเย็นอยู่1ล้านบาทเราควรจะเอาไปลงทุนอะไรดีวันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งนี้กันนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้ที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจและความฉลาดทางด้านการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมได้รับคำถามเข้ามาหลังไมค์นะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่ามีเงินเย็นอยู่1ล้านบาทเย็นจริงๆนะคือเงินก้อนนี้ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้อะไรนะแต่เขาเนี่ยอยากจะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับเขาก็เลยถามเข้ามาว่าเขาควรจะเอาเงินไปลงทุนอะไรดีซึ่งจริงๆเขามี choice ให้ผมอยู่2 choice ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังรายละเอียดและมุมมองส่วนตัวของผมในคลิปนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้กันครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง One Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีทำกลุ่มปิดกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเราจะได้พบเจอกันในช่องทางซูมแบบสดๆเลยนะครับถามตอบกันสดๆครับในทุกวันพุธนะครับช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มโดยประมาณโดยเรียกได้ว่าถ้าคุณสมัครเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับสมัครครั้งเดียวครับอยู่ยาวๆกันถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับราคาสมัครเพียงแค่หลักพันบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันถูกมากๆด้วยเช่นเดียวกันเพราะแน่นอนครับในกลุ่มเราจะพูดทั้งความรู้ด้านการเงินความรู้ในการลงทุนไปจนถึง mindset ต่างๆแล้วก็มีการคัดหุ้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณเป็นหนึ่งคนครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนี้ซึ่งชื่อกลุ่มนี้นะครับผมตั้งชื่อว่าห้องลับนักลงทุนนะถ้าคุณสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดเลยนะครับโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับรับรองว่าถ้าคุณเอาความรู้ไปใช้นะครับและลงมือทำจริงๆครับคุณจะได้ในสิ่งที่มันคุ้มค่าสุดๆอย่างแน่นอนนะครับแต่แน่นอนครับอันนี้คือเราเจอกันในช่องทางซูมเนาะถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าคุณไม่ได้สะดวกที่จะเข้ามาทุกวันพุธแล้วก็ไม่ได้สะดวกที่จะเจอกันแบบ face to face ถามตอบเป็นสดๆในช่องทางซูมนะครับคุณสามารถเรียนรู้คอนเทนต์ที่มาจากห้องลับนักลงทุนตรงนี้นะหรือความรู้ทางการเงินที่ผมจะแชร์เข้าไปในอีกกลุ่มหนึ่งแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะต้องสมัครผ่านช่องทาง YouTube นะครับที่ QR code ที่ผมแปะเอาไว้นะหรือว่าทักเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับใน LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้นะครับโดยพิมพ์คำว่าวงในนะซึ่งห้องนี้ผมสร้างขึ้นมาว่าเป็นห้องเรียนวงในนะคุณสามารถเรียนผ่านคลิปต่างๆที่ผมแชร์ลงไปครับสัปดาห์ละคลิป2คลิปอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่เรียนได้แบบบุฟเฟ่เลยนะครับซึ่งการสมัครตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสมัครแบบรายเดือนเนาะก็คุณสามารถทักเข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดได้ด้วยนะครับคำว่าวงในหรือจะสมัครผ่าน QR code ที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับย้ำว่าเรียนบุฟเฟ่คุณเอาความรู้ไปปรับใช้แค่เรียนคลิปเดียวดูมันเหมือนกับคุณดูหนัง1เรื่องนะรับรองว่ามันคุ้มค่าสำหรับคุณด้วยเช่นเดียวกัน นะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบเจอกันนะไม่ว่าจะเป็นห้องลับนักลงทุนหรือคุณจะสมัครผ่านห้องเรียนวงในก็ได้นะครับผมย้อนกลับมาที่หัวข้อในวันนี้กันนะที่เราคุยกันว่าถ้าเกิดคุณมีเงินต้น1ล้านบาทคุณจะเอาเงินก้อนนี้ที่เป็นเงินเย็นของคุณเอาไปลงทุนต่อยอดในชีวิตของคุณอย่างไรดีแน่นอนครับ choice ของคนที่เขาถามมาเขาก็มีอยู่2 choice นะนั่นคือถ้าเกิดจะเอาลงทุนในตลาดหุ้นเพื่อคาดหวังปันผลหุ้นนะครับนี่คือ choice ที่1มันจะมีหรือเปล่ากับ choice ที่2นั่นคือไปซื้ออสังหาริมทรัพย์นะแล้วก็เอามาปล่อยเช่าตรงนี้แบบไหนมันจะโอเคหรือว่าดีสำหรับเขามากกว่ากันซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าคำว่าแบบไหนดีกว่ากันผมไม่สามารถตอบได้นะแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณจำเป็นต้องดูจริตของตัวคุณเองนะว่าคุณ happy กับการลงทุนประเภทไหนเพราะปฏิเสธไม่ได้ครับถ้าพูดถึงการลงทุนในหุ้นคุณจะต้องอยู่กับตัวคุณเองเป็นหลักการคิดวิเคราะห์แยกแยะตัดสินใจเป็นของตัวคุณเองเป็นหลักครับแต่ถ้าเกิดคุณลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วคุณคาดหวังว่าคุณอยากจะได้ค่าเช่ากลับมาคุณอาจจะต้องยุ่งกับส่วนของการซ่อมแซมคุณ happy ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าคุณอาจจะต้องไปติดต่อลูกค้าด้วยตัวคุณเองในบางครั้งคุณโอเคตรงนี้หรือเปล่านะครับนั่นคือบททดสอบที่ทำให้คุณได้ผลตอบแทนระหว่างทางแต่ถ้าใครมองว่าคุณกำลังอยากจะลงทุนเพราะคำว่าผลตอบแทนผมอยากจะให้คุณดูสิ่งต่อจากนี้ให้ดีนะครับสมมุติว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งนะที่ตัดสินใจอยากจะลงทุนในหุ้นและคาดหวังปันผลหุ้นสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังผมยกตัวอย่างหุ้นของ STGT เลยนะแน่นอนที่สุดครับถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจครับอยากจะเข้าลงทุนในหุ้นเนี่ยคุณเห็นว่าหุ้น STGT เนี่ยถ้าคุณโชคร้ายไปเข้าที่จุดยอดสูงสุดนะครับซึ่งช่วงราคามันจะอยู่แถวๆประมาณ40บาท50สตางค์นะแล้วคุณถือยาวมาจนถึงข้างล่างตรงเนี้ยจนถึงปัจจุบันยังไม่ได้ขายเลยเนี่ยนั่นหมายความว่าหุ้นของคุณจะติดลบประมาณ 85% กันเลยทีเดียวคำถามสำคัญคือคุณยอมรับกับผลขาดทุนตรงนี้ได้หรือเปล่ายกตัวอย่างง่ายๆถ้าคุณ all in ไปกับหุ้นตัวนี้1ล้านบาทเงินของคุณจะเหลือแค่ 150,000 บาทในวันนี้คุณรับมันได้หรือเปล่าหรือถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะได้เงินปันผลจากบริษัทเนี่ยโอ้โหเขาจ่าย 8% 46% 11% อะไรเงี้ยซึ่งผมอยากจะบอกว่าตัวเลขนี้มันเป็นตัวเลขที่เทียบกับปีก่อนหน้าเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะจ่ายได้หรือไม่ได้มันขึ้นกับผลประกอบการที่เกิดขึ้นด้วยเพราะถ้าคุณดูครับเนี่ยครับกำไรปี 2562 เขาอยู่ที่600ล้านนะครับ2563 ขึ้นมา 14,000 ล้านนะ2564 ขึ้นมา 23,000 ล้าน 2565 ขึ้นมา 1,600 ล้านและ 2566 ในปีล่าสุดที่เพิ่งประกาศเหลือแค่152 ล้านซึ่งจะเห็นว่าต่ำกว่าปี 2562 ด้วยซ้ำนะครับแบบเนี้ยเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายปันผลในระดับสูงๆอย่างที่คุณคาดหวังล่ะจริงไหมอันนี้คือสิ่งที่คุณอาจจะต้องคิดแล้วก็ทำใจยอมรับด้วยคำถามที่สำคัญกว่าคือคุณยอมรับประเด็นตรงนี้ได้หรือเปล่าเพราะถ้าคุณยอมรับไม่ได้ครับก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคุณอาจจะไม่สามารถทนรับความเสี่ยงจากตลาดหุ้นก็เป็นไปได้ นะครับหรือถ้าใครคิดภาพว่าคุณอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็อย่างที่ผมบอกคุณ happy กับกรณีที่ผู้เช่าจุกจิกกับคุณหรือเปล่าหรือคุณจะต้องไปตามค่าเช่าไปคอยซ่อมแซมสิ่งต่างๆไปคอยปัดกวาดเช็ดถูแม้คุณจะจ้างนายหน้าก็ตามแต่ถ้านายหน้าทำงานไม่ถูกใจคุณ happy ตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้คุณก็ต้องดูจริตด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนั่นหมายความว่าสำหรับตัวอสังหาถ้าเกิดคุณลงทุน1ล้านบาทก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะว่าราคามันอาจจะยังไม่ได้ขึ้นทันทีในช่วงระยะเวลา1ปีเกิดขึ้นก็เป็นไปได้คุณรับตรงนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าช่วงที่แบบว่ามันไม่มีคนมาเช่าเลยเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าไม่มีใครมาเช่าคุณทำให้คุณไม่ได้รับค่าเช่าคุณสามารถรับตรงนั้นได้หรือเปล่าถ้าคำตอบคือรับได้คุณก็อาจจะเหมาะกับการลงทุนในอสังหาก็ได้ถ้าคุณสามารถแก้ปัญหาได้นะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณรับไม่ได้เลยนั่นหมายความว่าอสังหาอาจจะไม่เหมาะกับคุณก็เป็นไปได้ดังนั้นผมถึงได้บอกในตอนต้นเมื่อสักครู่ว่ามันไม่สามารถตอบได้หรอกครับว่าอันไหนจะดีกว่ากันแต่สิ่งที่สำคัญคือตัวคุณถูกจริตกับอะไรมากกว่ากันเมื่อคุณรับรู้ในเฟสแรกว่าคุณถูกจริตกับอะไรมากกว่ากันสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้มากที่สุดว่าถ้าเกิดคุณจะมีคำถามในลักษณะที่ว่ามีเงินเย็น1ล้านบาทเอาไปลงทุนอะไรดีให้คุณถามว่าแล้ววันนี้ตัวคุณมีความรู้กับอะไรกันแน่นะครับถ้าเกิดคำตอบคือคุณมีความรู้กับอะไรคุณก็ลองลงไปเล่นแบบเบาๆหย่อนเงินเล็กๆน้อยๆลองไปศึกษาดูหน้างานทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งนั้นดูก่อนเช่นถ้าเกิดคุณมีพอจะมีความรู้ในกราฟหุ้นคุณก็ลองหย่อนทีละร้อยหรือว่าซื้อขายแบบผ่านกระดาษไปก่อนก็ได้นึกออกปะคุณทำแบบนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับหรือถ้าเกิดอสังหาลองไปดูหน้างานจริงนี้ happy ไหมลงไปเดินดูตากแดดดูพื้นที่เห็นแบบซากอสังหาคุณ happy ตรงนั้นหรือเปล่าลองไปดูของจริงซะก่อนจะได้รู้ว่าชอบไหมถูกจริตจริงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดคำตอบของคุณบอกว่าคุณไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนั่นคือเริ่มต้นจากการศึกษาหาความรู้ก่อนจะดีสักกว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าเอาเงินเย็นไปลงทุนกับอะไรดีเริ่มต้นด้วยการศึกษาเป็นอย่างแรกเลยเพราะการศึกษาทำให้คุณลดความเสี่ยงหรือลดโอกาสในการผิดพลาดหรือเจ็บตัวหนักๆหรือเจ๊งได้น้อยลงนั่นเองดังนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญมี2เรื่องที่คุณควรจะต้องดูนะถ้าคุณมีเงินเย็นนั่นคือคุณคิดว่าจริตของคุณถูกกับอะไรอย่างที่2นั่นคือคุณมีความรู้ในเรื่องอะไรถ้าไม่มีก็ไปศึกษาซะเมื่อคุณศึกษาถึงจุดๆหนึ่งอย่าลืมครับเอาความรู้ที่มีไปปฏิบัติแล้วย้อนกลับมาถามข้อที่1ของคุณอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วอะไรถูกจริตกับคุณมากกว่ากันนะครับก็ลองเอาแนวคิดที่ผมแชร์และแบ่งปันในคลิปนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณฟังแนวคิดตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์นะก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้แบบรัวๆให้คนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักให้มากที่สุดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วย นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและอย่างที่ได้พูดตอนต้นคลิปถ้าใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้าห้องลับนักลงทุนเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดได้หรือถ้าใครอยากจะสมัครเป็นสมาชิกในห้องเรียนวงในก็สมัครผ่าน QR Code ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม